คำโบราณหรือท่านตั้งนะไว้แท้คำปฐมเป็นคติประเสริฐนะเลิศนิยม สุดเหมาะสมนะสำหรับ กับพวกเรา เช่นคนหักดีงามโบราณว่างามชั่วอย่าวัดตัวโออา คิดผ้าเล่า เชื่อใจทางวางใจคนนะจนใจเราเอาปีเป้าให้ควายควัง แม้จะวังอะไร เช่นหูงานนะเจือจานมาคิดแลตาท่านทุกคน มันจะได้พ้นไร เราปิงกล่าวให้เพื่อแมวแล้วมัดไปจงจำใจว่าคติ ดีจริงๆ หากเราอยู่ให้มีควยไปให้มีเพื่อนคำนั่งเตือนจำไว้ เติดหน้าทานชายยิ่ง เอาไม้สีกับไม้สุงนะชาติยุ่งจริงอย่าเยอะยิงสาวชาย พี่น้องเอ้ยกากิน อย่าชี้ทางให้โลกนะบอกให้กาเพราะสัตว์ป่ามันเป็นผู้ที่ถูสิ้น ถ้าเราแบกไม้ทั้งสองบานะจะกินไม้ตกดินสองบา จะเสียคน เราจะปลาสองอัด ถ้าพลัดพลาดอย่าประมาทมากไงไม่เสียพ้น มองคนเดินเด่นว่าเป็นคนอย่าวัดต้นขี้ช้าง อ้างยิงปืน โคและควายไม่กินหญ้าพี่น้องเออ อย่าคมเขา เลยทูนหัว โคและควายไม่กินหญ้าอย่าข่มเข้ามนุษย์เราไม่รวมชม อย่าข่มคืน อย่าหยับฟ้าหน้าบางนะตอนกลางคืนน้ำลึกตื้นเรายังได้ไม่เป็นไร เชื่อพอน้ำใจชนชานังยังไม่ถึงจะลึกซึ้งเข้มหวาน สักปานไหน อันไม้ขดเราลักได้ไม่เป็นไรแต่น้ำใจคนขดยอมจะหมดต้นทาง หากเป็นเรื่องของเขานี่เราอยากซอดคอสวมกอดเมียผัว ตัวอย่าคว้าง อย่าชักน้ำข้าวเรือนะเสื้อข้าวทางแต่แหล่ช้างเป็นหมูแม้จะรู้อะไร เป็นคติทุกๆตอนมาซ่อนจิตและญาติมิตรท่านจงฟัง พี่น้องนั่งปราศัย เป็นคติโลกธรรมประจำใจให้อยากไกลไกลท่านจดจำ เยอะเป็นตำรา ให้อยากไกลไกลท่านจดจำ ทูลหัวเป็นตำรา ราตรีสวัสดิ์ แด่ท่านผู้ชมที่เคารพ บัดนี้ 3 ทุ่ม เลยมา 35 นาทีครับท่าน ถึงเวลาที่พวกเราชาวคณะหนังตะลุงจะได้ริเริ่มบริการให้ความสำราญกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมกันเสียเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โดยเฉพาะกระผมหนังตะลุงข้าวไปเอาละครับขอให้คุณที่รักมิตรที่เคารพท่านติดตามหาความสำราญกันเสียเลยนะครับ กองทัพธรรมฉากแรกหรือรอบหนึ่งของนิยาย คณะจะให้อุบัติขึ้นณสถานที่ที่หนึ่งที่นี่ ไม่ได้เป็นป่าดงพงเถื่อนขุนเขาลำเนาไพรครับท่าน ซึ่งได้เป็นประเทศชาติที่เจริญแล้วที่เราอาณาประชาราษฎร์ได้เรียกกันอย่างเต็มปากว่า ราชอาณาจักรโพประสาน กษัตริย์โกมาศพระองค์ซึ่งได้เป็นประมุข แห่งราชอาณาจักรโพประสาน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าหรือพระบรมราชินีนาถองค์หนึ่ง ซึ่งได้มีพระราชทินนามว่าพระนางเจ้าสะอาดมณี และพระสนมเอกของพระองค์องค์หนึ่ง ซึ่งได้มีพระราชทินนามว่าพระนางศรีรัตนา พระองค์ได้ครองรักกับพระนางจนกระทั่งได้มีสักขีพยานรักสองพระองค์ บัดนี้พระเจ้าฟ้าชายทั้งสองพระองค์ ปรากฏว่าโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้ว องค์กษัตริย์โกมาศท่านพึงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ ได้สืบรัชทายาท แต่บัดนี้เป็นอันว่าพระองค์ยังตกลงมติเป็นเอกฉันท์ไม่ได้ ว่าจะตัดสินให้กับพระราชโอรสองค์ไหนเป็นผู้เถลิงวรรณราช พระโอรสทั้งสองพระองค์นั้นเป็นโอรสคนละราชมารดา องค์ผู้เป็นพระเชษฐา ก็ได้เป็นโอรสของศรีรัตนา มเหสีฝ่ายซ้ายองค์ผู้เป็นอนุชาก็ได้เป็นโอรสของศาสมณีราชินี ขององค์พระมหากษัตริย์โกมาต ฉะนั้น จึงทำให้น้ำพระทัยของพระองค์เกิดปัญหา ขึ้นอย่างที่เรียกว่า ไม่รู้จะมีวิธีการอย่างไรเพราะการตัดสินของพระองค์ครั้งนี้พระองค์จะต้องพยายาม ตัดสินกันอย่างเป็นธรรม เพื่อไม่เป็นโลกวัชชะไม่ปากโลกเขาตีเตียนและไม่พระนางทั้งสองพระองค์ มองพระองค์ในแง่ที่ไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านจะมีวิธีการตัดสินพระราชโอรสกันอย่างไร เอาละครับในเมื่อพ่อแม่พี่น้องท่านพร้อมแล้วที่จะรอรับฟังนิยายกองทัพธรรมจากเราชาวคณะ ก็โปรดจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งและหาความสำราญ จากกองทัพธรรมไปนะครับว่า กองทัพธรรมจะดำเนิน กันอย่างไร ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลายติดตามหาความสำราญจากอันดับนี้ครับ ซึ่งเราชาวคณะโบไปนี้สวัสดีครับจากผม โอ้นิทานมั่งนะอย่างนี้ ยะถานีนึง นิทานนั่งนะยังมีกาธานีนึงดูใหญ่โตลาลึก คนคึกคึงประดุดนึงฉันดูสิบ ของท้าวอิสโร นี่จักรพรรดิหรือชักเป็ดเฉลิมพบตีลกหลบเลิศไหม วิเศษโซ มีขอบขั้นแถเสมาจดซาคาโรตีใหญ่โตมาแทคัน บรรพชน ยอดปราสาทหรือพระเทียมนาทัดเทียมเมการิเรศพลางฟ้า เวหน องค์กษัตริย์นาชัดทองกะข้องปวงชนที่เลิศล้นลือลันด้วยปัญญา มีองค์แอกราชินีนะสิริชอบหน้าลาวหลอมเสียยิ่งหนัก เพราะเธอสวยนักหน้า เมื่อตอนลุงแจงนะแซงโซ่กะโชตนาความปรึกษากับราชินี ยนางที่รวมใจ จากความปรึกษากับราชินี หรือที่รวมใจ อันดับแรกของนิยายกองทัพธรรม เราจะขอแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักกับองค์พระมหากษัตริย์โกมา พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสะอาดมณีและศรีรัตนา ซึ่งได้เป็นมเหสีฝ่ายซ้ายของพระองค์เมื่อยามรุ่งอรุณของวันใหม่องค์พระมหากษัตริย์โกมา ก็ได้เสด็จมานั่งยังหน้าท้องพระโรงหลวงภายใต้เศวตฉัตรพร้อมหน้าไปโดยพระนางสะอาดมณีและศรีรัตนาหรือเหล่าข้าราชบริพาร และองค์พระมหากษัตริย์ยังเอ่ยคำปราศัยแด่พระนางว่า สวัสดีก่อนนะจ๊ะพระน้องนางสะอาดมณี ขอเดชะใต้ฝ่าลองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมนะเพคะทูลกระหม่อม พระองค์จะทรงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมยังมีทราบทูลกระหม่อมเพคะหม่อมฉันขอถวายบังคมนะเพคะทูลกระหม่อม สวัสดีแด่พระน้องนางศรีรัตนา ขอเดชะใต้ฝ่าลองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมนะเพคะ พระองค์จะทรงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมยังมีทราบทูลกระหม่อมเพคะหม่อมฉันขอถวายบังคมนะเพคะทูลกระหม่อม สวัสดีแด่พระน้องนางทั้งสอง โดยเฉพาะวันนี้นะองค์พี่ไม่มีเหตุการณ์อะไรมากนักที่จะมาปรึกษาด้วยเธอ เนื่องจากองค์พี่นะกำลังกลุ้มฤทัย ในเรื่องพระราชโอรสของเราทั้งสองพระองค์ก็คือพระเจ้าฟ้าชายจักรนรินทร์ และปิ่นณรงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งสองพระองค์นะเป็นที่หวงแหนและจงรักภักดีของเราเป็นอันมาก ทีนี้อายุอานามของราชโอรสเราบัดนี้เขาก็โตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้ว องค์พี่นะพึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะจัดการสถาปนาให้ราชโอรสของเราทั้งสองพระองค์นะขึ้นเถลิงวรรณราชเป็นประมุขแห่งราชอาณาจักรโพประสานแห่งเรา แต่บัดนี้หมายความว่าเรายังตกลงมติเป็นเอกฉันท์ไม่ได้เลยว่าจะตัดสินให้กับพระราชโอรสองค์ไหน อาจจะตัดสินให้กับพระเจ้าฟ้าชายจักรนรินทร์ เขาเป็นพระเชษฐาจริงแต่ในเมื่อเขาเป็นผู้น้อยมีตำแหน่งน้อยเขาจะเป็นพระมหากษัตริย์ไม่ได้ ตำแหน่งน้อยยังไงคือเขาเป็นโอรสของน้องศรีรัตนามเหสีฝ่ายซ้าย จะตัดสินให้กับฟ้าชายปิ่นณรงค์นะ เขาได้เป็นราชทายาทจริงอยู่แต่ในเมื่อเขาเป็นพระอนุชา คำว่าพระอนุชาจะครองเมืองก่อนพระเชษฐาตามประเพณีของกษัตริย์ก็ถือว่าผิดกฎมนเทียนบานเพราะฉะนั้นองค์พี่ตกลงมติเป็นเอกฉันท์แต่ผู้เดียวไม่ได้ว่าจะตัดสินให้กับพระราชรถองค์ไหน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องหนักพระทัยที่สุดพระน้องนางจ๋า และการตัดสินครั้งนี้เราจะต้องให้เป็นธรรมซะด้วยมิฉะนั้นเดี๋ยวจะเป็นโลกวัชชะปากโลกก็จะตีเตียนว่าองค์พระมหากษัตริย์ไม่มีกองทัพธรรมอยู่ในหัวใจ ก็ให้เป็นหน้าที่ของทูลกระหม่อมแต่นะเพคะทูลกระหม่อมจะตกลงมติกันยังไงหม่อมฉันก็ยินดีทั้งนั้น และน้องศรีรัตนาล่ะ หม่อมฉันก็เช่นเดียวกับพระพี่นางนะเพคะทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมจะตกลงอย่างไรขอให้เป็นเรื่องทูลกระหม่อมแต่นะเพคะ เราตกลงแต่ผู้เดียวไม่ได้ในเมื่อทุกคนหรือพระน้องนางทุกคนไม่ลงความเห็น องค์พี่ก็จะลงมติเป็นเพียงคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นโลกวัชชะและปากโลกก็จะตีเตียน ก็ขอให้พระองค์มีนโยบายที่เป็นธรรมติเพคะให้เป็นเรื่องพระองค์ก็แล้วกัน โอ้พระเจ้าจอมวังแล้วนั่งปรึกษาแต่ราชินี หนึ่งเธอเจ้าจอมวังเธอนั่งปรึกษาได้ราชินี ยังไม่ตกลงมาตีให้ผู้ไหน คอยเป็นลังนี่มานะพลข้าไทย เท้าปราไสเอือนักวิสัชนา สวัสดีแด่เหล่าบรรดาข้าราชบริพารทุกคน ที่ได้ขึ้นมาทำความเคารพนบนอบต่อพระเจ้าแผ่นดิน ก็ดีจ้าแต่ตายกว่าองตุยพระบาทควรไม่ควรจุดเดียวจะโดนกาวม่อมจันก็จะไหว้บังคมพะยะค่ะ สวัสดีแด่บรรดาข้าราชบริพารทั้งหลาย โดยเฉพาะวันนี้น่ะ องค์พระมหากษัตริย์ไม่มีเหตุการณ์อะไรมากนักที่จะมาปรึกษากับพวกท่าน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็พอจะทราบอยู่แล้ว ที่องค์พระมหากษัตริย์กลุ้มพระทัยคือต้องการที่จะให้บรรดาเหล่าข้าราชบริพารทั้งหลายช่วยออกความเห็นและมีนโยบายกันหน่อยเถอะว่า เราจะตัดสินเรื่องราชโอรสกันยังไงทั้งสองพระองค์ที่เขาเกิดมาเป็นราชโอรสคนละราชมารดาเพื่อให้เป็นธรรมและไม่ให้เป็นโลกวัชชาหรือปากโลกเขาตีเตียนน่ะใครจะขอความเห็น อ๋อ ไม่ความมาเป็นองค์นี้กลุ่มพระทัยเนื่องจากว่าไม่กล้าจะจีนกลัวจะไม่เป็นธรรมและกลัวจะเป็นโลกวัชชาหรือปากโลกตีเตียนเพราะราชโอรสทั้งสองพระองค์เป็นราชโอรสคนละราชมารดาจะใช่ไหมพะยะค่ะใช่แล้ว การนี้ถ้าจะตัดสินให้กับควาชายจักนารินผู้ผีก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นลูกเมียน้อยผู้น้อยของเมืองไม่ได้ไอ้ผู้น้องปิปินนรงก็ เขาเป็นรัฐายาจริงแต่เนี่ยเมื่อเขาเป็นน้อง น้องจะครองเมืองก่อนผีผิดกฎมนเทียนบานถูกแล้ว ถ้าในเมื่อพระองค์จะตัดสินไม่ได้กับโปรดส่งให้ประชาชนตัดสินเลยพะยะค่ะส่งให้ประชาชนตัดสินอย่างไร คือไม่ความหมายพระองค์ท่านประกาศและโฆษณาเขาจากวันหนึ่งไว้ประชาชนเรือนท่ามมาท่ามเรือนจิบมาจิบมาทำไม ให้ตรงกับมาในพระราชวังและจัดการให้ประชาชนใช้บัตรไปแบบเลือกตั้งผู้แทนราษฎรกลางอดีตพะยะค่ะ ว่าชายจากในดินเบอร์หนึ่งปินนรงเบอร์สอง ใครตนัดพอบ้านในเมืองคนไหนกับโปรดใช้บัตรลงไปนั่น ในเมื่อรวบชัดแล้วให้จัดการแต่งตั้งกรรมการที่มือสะอาดขึ้นรวบรวมคะแนนเสียง ถ้าปรากฏว่าคะแนนเสียงของใครมากกว่าใครก็แสดงว่าผู้นั้นและประชาชนเพียบพร้อมแล้วที่จะให้เป็นพระมหากษัตริย์ สมควรที่พระองค์จะสถาปนาผู้นั้นให้เป็นพระมหากษัตริย์ได้โดยที่ไม่เป็นโลกวัชชะและปากโลกตีเตียนพะยะค่ะ รู้สึกว่านโยบายของทนายพอพระทัยเราอย่างยิ่ง ในเมื่อพอพระทัยพระองค์ท่านแล้วชุดแล้วแต่พระองค์ท่านจะดำเนินตามนโยบายนี้หรือเปล่าพะยะค่ะเดี๋ยวจะลองปรึกษากับพระน้องนางก่อน ว่าไงพระน้องนางจะตกลงมติหรือเปล่าตามที่ทนายเสนอนโยบายมาบัดนี้ หม่อมฉันลงมตินะเบคะศรีรัตนาล่ะหม่อมฉันก็ลงมตินะเบคะเอาละในเมื่อลงมติกันเพียบพร้อม ขอให้ท่านรีบจัดการไปออกโฆษณาบัดนี้ให้ประชาชนเดินทางมาใส่บัตรให้กับประมุข ภายในวันที่15ของเดือนสิงหาคมนี้เรียบร้อยกับเจ้าไปนั้น ถ้าลงปรมาภิไธยส่งให้นาย ผ่ากายแผ่โฆษณาทั่วสถาน อำมาตย์รับคำสั่งนี้ดังแผนการ พระเจ้าสิงคานนำราชินีตามหน้าที่เสด็จมา ข้าราชบริพารจัดการมาปลูกข้าว ให้รู้เรื่องราวกันทั่วแคว้นแดนพม่า ข่าววิทยุหนังสือพิมพ์ได้โฆษณาทั่วพาราพอประสาท เรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง และทั่วพาราพอประสาท เรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง